เป็นยังไงบ้างน้องเฮากับเกร็ดความรู้เรื่องของสนิม
โอ้โห ก็ถือได้ว่าเข้าใจอย่างชัดเจนเลย ถึงวิธีการเกิดและวิธีป้องกัน
อือหือดีแล้วค่ะวันหลังนะคะ จะได้บอกคนอื่นถูก แล้วก็จะได้เลิกสีผิวสนิมสักที
Gone by all night long.
อุ๊บ
I'm looking for a home, for a home. I'm gonna march till down, on and on. Walk, walk high, seasons go by. Walk, walk by, suddenly I walk, walk high, secrets and lies. Walk, walk till the day I die. I'm gonna change my tone, change my tone. I'm gonna sing it out on my own. I'm gonna see you bone, see you bone. I'm gonna
เฮ้ยเดินมาได้สักพักหนึ่งก็เริ่มกระหายน้ำแล้วอ่ะเออพักแป๊บหนึ่ง
โอ้ย โอ้ย พี่แพม
อืม หืม
ทำไมเราต้องกระหายน้ำด้วยอ่ะ แล้วทำไมเราต้องกินน้ำทุกวันด้วยอ่ะ กินอย่างอื่นไม่ได้เหรอ ขนม นมเนย
มันคนละอย่างกันอธิบายง่ายๆ เอาเรื่องทำไมเรากระหายน้ำก่อนก็แล้วกัน เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยประกอบด้วยน้ำ
อืม
ยกตัวอย่างง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมาเดินตลาดนัดแบบนี้เนี่ยเราได้เผาผลาญพลังงาน แล้วก็เสียเหงื่อออกมา นั่นก็คือการที่ร่างกายของเราเนี่ยเสียน้ำออกมาแล้ว
อ๋อ
เราก็เลยต้องเอาน้ำเข้าไปทดแทน
อย่างนี้นี่เอง
อืม และคำถามที่ว่าทำไมเราต้องดื่มน้ำทุกวันนะคะ วันนี้พี่แพมก็มีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้มาฝากกันด้วย อยากจะบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆสำหรับร่างกายของเรา ไปชมกันเลยค่ะ
อืม อ่ะ ก่อนเดี๋ยวน้ำกินหญ้าก่อน
ไม่ต้องกินเก็บไว้กินเองนะ
ทำไมต้องดื่มน้ำ ก่อนที่เราจะทราบถึงเหตุผลที่ต้องดื่มน้ำ มีใครทราบไหมคะว่าน้ำคืออะไร น้ำคือสารประกอบทางเคมีชนิดหนึ่ง มีสูตรเคมีคือ เอช ทู โอ โมเลกุลของน้ำประกอบด้วยออกซิเจน หนึ่ง อะตอม และไฮโดรเจน สอง อะตอม เชื่อมติดกันด้วยพันธะโควาเลนต์ พบเห็นในธรรมชาติได้ทั้ง สาม สถานะ ได้แก่ของแข็ง ของเหลว และก๊าซ ซึ่งน้ำดื่มที่เหมาะสำหรับร่างกายควรมีค่า พี เอช ระหว่าง หกจุดแปด ถึง เจ็ดจุดสาม ส่วน เหตุผลที่ทำไมเราทุกคนถึงต้องดื่มน้ำนั้น ก็เพราะว่าในร่างกายของคนเรามีน้ำเป็นส่วนประกอบมากถึง สองในสาม ส่วนค่ะ อวัยวะสำคัญต่างๆ ก็ล้วนแต่มีน้ำเป็นส่วนประกอบอยู่เป็นจำนวนมาก เช่น ปอดมีน้ำอยู่เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมองมีน้ำอยู่ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือผิวหนังมีน้ำเป็นองค์ประกอบอยู่ในปริมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายขาดน้ำ เซลล์ต่างๆ ก็จะเกิดอาการเหี่ยว ฝ่อลง การไหลเวียนของเลือดช้าลง เพราะเลือดเข้มข้นขึ้น หัวใจทำงานหนัก ไตอาจหยุดทำงาน ผู้ที่ขาดน้ำอย่างรุนแรงจะมีอาการกระสับกระส่าย ซีดเซียว การทำงานของอวัยวะทุกส่วนเริ่มไม่เป็นไปตามปกติ และในที่สุดก็จะเสียชีวิตค่ะ โดยทั่วไปคนเราสามารถอดอาหารได้นานเป็นเดือนๆ โดยไม่เสียชีวิต แต่ถ้าขาดน้ำเพียงแค่ สามถึงเจ็ด วัน จะต้องเสียชีวิตอย่างแน่นอนค่ะ เพราะเซลล์ทุกเซลล์ ระบบเลือด น้ำเหลือง ปัสสาวะ น้ำลาย เหงื่อ น้ำตา ล้วนแต่ต้องการน้ำ อีกทั้งน้ำยังเป็นส่วนประกอบสำคัญในทุกระบบการทำงานของร่างกายค่ะ การดื่มน้ำที่เหมาะสมกับร่างกายควรดื่มทุกวันอย่างน้อยวันละ สองถึงสองจุดห้า ลิตร หรือประมาณ แปดถึงสิบ แก้ว ส่วนใครที่ดื่มน้ำน้อยจนติดเป็นนิสัย ก็จะเกิดผลเสียต่อสุขภาพต่างๆตามมามากมายค่ะ เช่น เกิดความเสี่ยงต่อภาวะขาดน้ำ ทำให้เกิดความไม่สบายต่างๆ เช่น ปวดหัว มึนงง อ่อนเพลีย หน้ามืด ตาลาย ไม่มีสมาธิ ปัสสาวะมีสีเหลืองเข้ม ท้องผูก ผิวหยาบแห้ง ตึงที่หัวไหล่ ริมฝีปากแห้ง มีกลิ่นปาก ตาโหล อุณหภูมิของร่างกายเพิ่มขึ้น และตัวร้อนตลอดเวลาค่ะ
โอ้โหพี่แพมจริงๆแล้วถือว่าเรื่องน้ำนี่เป็นเรื่องสำคัญจริงๆเลยพี่
มาก
แล้วต่อไปเนี้ยท็อปจะดื่มน้ำให้เพียงพอกับร่างกาย
ดีแล้วค่ะน้องท็อป นอกจากการดื่มน้ำที่เพียงพอนะคะ จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงแล้วนะคะ ยังทำให้ผิวพรรณนะคะ สดใสอีกด้วย
ใช่เลยอ่ะพี่แพมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่จุดชมวิวของตลาดยิปซีแล้ว
อืมสูงมากๆเลยตรงเนี้ย
มาถ่ายรูป
โอเคมา เราจะได้เห็นวิวด้านหลังของเรากันแบบเต็มๆ นี่ใช้ Garmin นิดนึง
ด้านหลัง
Garmin Virb นะคะ นี่อ่ะ นอกจากถ่ายคนแล้วถ่ายวิวหน่อย
Where's my place? Where's my place? I'm gonna go and find somewhere else. Where's the grace? Where's the grace? Did I let it slip away? Where, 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 where's my place? My place? Where, where's my place? Where's my, where?
วันนี้นะคะน้องท็อปพี่แพมสนุกมากเลยค่ะ
อืม
นอกจากจะได้มาทำ mission สนุกๆนะคะกับน้องท็อปไปแล้ว ยังได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเกิดสนิม การป้องกันสนิม และก็ทำไมนะคะ เราต้องดื่มน้ำในทุกๆวันค่ะ
อืมก็เรียกได้ว่าความรู้ในวันนี้ท็อปเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เยอะมากๆเลยจริงๆ
ใช่แล้วค่ะน้องท็อปยิ่งเรานะคะมีความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์มากเท่าไหร่นะคะ การใช้ชีวิตของเราก็จะสะดวก แล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเท่านั้นค่ะ
ครับผม
แล้ววันนี้นะคะเราสองคนก็ต้องขอขอบคุณตลาดนัดยิปซีมากๆเลยค่ะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำค่ะ
ครับและอีกหนึ่งสปอนเซอร์ดีๆนะครับผมขอบคุณ Garmin ที่เอื้อเฟื้ออุปกรณ์ในการถ่ายทำครับ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ อยากติดตามเรื่องราวความสนุกสนาน และก็สาระวิทยาศาสตร์ดีๆแบบนี้นะคะ สามารถติดตามได้ทุกวันศุกร์และเสาร์
ทางช่องโม Channel พี เอส ไอ สองสี่หก เวลา เก้าโมงครึ่งถึง สิบโมงตรงครับ
และก็อีกหนึ่งช่องทางค่ะ Facebook Fanpage ของเรานะคะ Traveling with Science ค่ะ สามารถมาชมคลิปย้อนหลัง แล้วก็มาพูดคุยกับเราได้ค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้ท็อปและพี่แพมขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะ
I'm gonna take my road, make my road. I'm gonna walk on by all night long. I'm looking for a home, for a home. I'm gonna march till down, on and on. Walk, walk high, seasons go by. Walk, walk by, suddenly I walk, walk high, secrets and lies. Walk, walk till the day I die. I'm gonna change my tone, change my tone. I'm gonna